การผงาดขึ้นมาของจีนในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมระดับโลก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมขั้นสูง หลายคนอาจจะยังติดภาพจำว่าจีนนั้นเก่งแค่การลอกเลียนแบบ แต่ข้อมูลล่าสุดชี้ว่าจีนกำลังก้าวข้ามจุดนั้นไปแล้วครับ และมีโอกาสที่จะแซงหน้าโลกตะวันตกในอนาคต เรื่องนี้มันจริงหรือไม่ จริงแค่ไหน จริงอย่างไร ไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเราต้องเท้าความก่อนว่าคำว่านวัตกรรมเนี่ยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การคิดค้นอะไรใหม่ๆ เป็นครั้งแรกของโลกเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ พัฒนาต่อยอด และผลิตออกมาในเชิงพาณิชย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และในราคาที่แข่งขันได้ ซึ่งจีนทำได้ดีมากในส่วนหลังนี้ มีข้อมูลและดัชนีชี้วัดหลายตัว ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของจีนครับ งบประมาณ อาร์ แอนด์ ดี ของจีนเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา จนเข้าใกล้ระดับของสหรัฐแล้ว แม้จะเน้นหนักไปที่การพัฒนาเชิงทดลอง มากกว่าการวิจัยพื้นฐานก็ตาม จีนมีนักวิจัยจำนวนมหาศาล แซงหน้าสหรัฐไปแล้ว และผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ได้มากกว่าสหรัฐหลายเท่าตัว แม้ว่าถ้าดูสัดส่วนบัณฑิตกลุ่มนี้เทียบต่อหัวประชากรจะยังตามหลังอยู่บ้าง แต่ก็เป็นทรัพยากรบุคคลที่พร้อมขับเคลื่อนนวัตกรรมอย่างมหาศาล จีนกลายเป็นผู้นำในการยื่นขอสิทธิบัตรแซงหน้าสหรัฐ และตีพิมพ์บทความทางวิทยาศาสตร์และเทคนิคจำนวนมากที่สุดในโลก แม้ว่าคุณภาพและอิทธิพลของงานวิจัยโดยรวมอาจจะยังตามหลังสหรัฐอยู่บ้าง แต่ก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จำนวนบริษัทจีนที่ติดอันดับลงทุน อาร์ แอนด์ ดี สูงสุดของโลกเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด และมีบริษัทยูนิคอร์นซึ่งหมายความว่าเป็นสตาร์ทอัพมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จำนวนมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐ จีนครองส่วนแบ่งตลาดโลกสำหรับอุตสาหกรรมขั้นสูงหลายประเภท เช่น โลหะพื้นฐาน อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องจักรกล คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ และยานยนต์ โดยถ้าเราดูกันให้ครบทุกมุมนะครับ จีนเขาก็จะเป็นผู้นำในบางด้านไปแล้ว แต่ในด้านอื่นๆ ก็ยังไล่ตามโลกตะวันตกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกลงไปในแต่ละอุตสาหกรรมให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ เริ่มจากกลุ่มอุตสาหกรรมที่จีนนำหรือทัดเทียมโลกตะวันตกได้แล้ว หนึ่งเลยครับ คือพลังงานนิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ จีนกลายเป็นผู้นำระดับโลก ทั้งด้านการพัฒนาและการติดตั้งใช้งานเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ๆ จากข้อมูลเขาคาดว่าในด้านนี้จีนนำหน้าสหรัฐไปแล้ว สิบถึงสิบห้า ปีครับ อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี และแบตเตอรี่ จีนเป็นผู้ผลิตและส่งออก อี วี รายใหญ่ที่สุดในโลก มีนวัตกรรมแบตเตอรี่ที่โดดเด่น เช่น แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี และเป็นผู้นำตลาดแบตเตอรี่ อี วี โลก โดยถ้าใครได้ติดตามวงการยานยนต์นะครับ ก็น่าจะรู้จักกับ บี วาย ดี และ ซี เอ ที แอล ซึ่งเขาเป็นผู้นำในตลาดนี้เลยครับ อุตสาหกรรมต่อไปคือรถไฟความเร็วสูงครับ โดยในด้านนี้จีนเขาเริ่มจากการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากที่อื่น พัฒนาไปสู่การเป็นผู้นำด้วยเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเร็วที่สุดในโลก อุตสาหกรรมหน้าจอแสดงผล โดยจีนเขาครองตลาด แอล ซี ดี และกำลังแซงหน้าเกาหลีใต้ในตลาด โอ แอล อี ดี หรือ โอ แอล อี ดี นะครับ เท่าที่ผมจำข้อมูลมาได้ จีนเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาในตลาด แอล ซี ดี เพราะการที่บุคลากรและโน้ตฮาวจากญี่ปุ่นสมองไหลออกมานั่นเองครับ มาดูกลุ่มอุตสาหกรรมที่จีนอาจจะยังไล่ตามไม่ทันในตอนนี้ แต่กำลังไล่ตามมาอย่างรวดเร็วครับ อุตสาหกรรม Industrial Robots หรือว่าหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ก็คือหุ่นยนต์ที่ใช้ในโรงงานอะไรพวกนั้นนะครับ โดยจีนเขามีการติดตั้งหุ่นยนต์มากที่สุดในโลกในด้านของจำนวนนะครับ แล้วก็มีบริษัทสตาร์ทอัพด้านนี้มากมาย ซึ่งถ้าวัดกันเรื่องปริมาณ จีนเขาไม่แพ้ใครแน่นอนครับ แต่ด้านคุณภาพโดยรวมในเรื่องนี้ และความรู้ในด้านส่วนประกอบหลักๆของ robot ยังตามหลังผู้นำ แต่เขาก็กำลังพัฒนาอย่างเร็วนะครับ อุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ สหรัฐยังนำอยู่ แต่จีนไล่ตามมาติดๆครับ เพราะว่าเขามีงานวิจัยออกมาจำนวนมาก มีสตาร์ทอัพที่แข็งแกร่ง โดยหลายแห่งมาจากมหาวิทยาลัยซิงหัว และที่สำคัญครับ เขามี back สุดแข็งแกร่ง ก็คือรัฐบาลของเขานั่นเองครับ ที่กำลังคอยสนับสนุนเรื่องนี้อยู่ อุตสาหกรรมต่อไปครับก็คือเคมีภัณฑ์ จีนเป็นผู้นำในเคมีภัณฑ์พื้นฐาน ส่วนในด้านของเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า specialty chemicals ซึ่งจะใช้โน้ตฮาวความรู้และเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าลึกกว่านะครับ จีนก็กำลังพยายามจะไล่ตามในส่วนนี้อย่างรวดเร็ว ต่อมาก็คือด้านของเทคโนโลยีชีวภาพและยา หรือ Biopharma นะครับ ด้านนี้สหรัฐเขาก็ยังนำอยู่เช่นกันครับ แต่จีนเขาก็มีพัฒนาการที่ต้องจับตามองครับ ทั้งงานวิจัย สิทธิบัตร และการพัฒนายาใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านมะเร็งวิทยา ทีนี้มาดูอุตสาหกรรมที่จีนยังตามหลังผู้นำบ้างครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์หรือชิป เพราะแม้ว่าเขาจะทุ่มทุนมหาศาล แต่จีนก็ยังตามหลังผู้นำอย่าง ที เอส เอ็ม ซี หรือ Intel อยู่หลายปี โดยเฉพาะชิปขั้นสูงและเครื่องมือผลิตชิป แต่ก็มีความก้าวหน้าในบางส่วน เช่น ชิปสำหรับหน่วยความจำ หรือชิปสำหรับ เอ ไอ อีกด้านหนึ่งที่จีนยังตามหลังอยู่ก็คืออุตสาหกรรมควอนตัมคอมพิวติ้งครับ โดยจีนเขาเป็นผู้นำด้านการสื่อสารควอนตัม แต่ถ้าเกิดไปมองด้านการประมวลผลควอนตัม สหรัฐเขาก็ยังนำอยู่ครับ ทีนี้หลายคนก็คงจะมีคำถามนะครับว่าทำไมจีนถึงพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ โดยรายงานที่ผมวิเคราะห์รวบรวมมา เขาบอกว่ามาจากหลายปัจจัยรวมกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นข้อๆเลยครับ ข้อแรกคือด้านของบุคลากร จีนมีนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจำนวนมหาศาล และต้นทุนค่าแรงต่างๆ ต่ำกว่าคู่แข่งตะวันตก ข้อต่อไปคือขนาดตลาด เพราะตลาดในประเทศเขาก็ใหญ่อยู่แล้ว นอกจากนี้ยังได้รับการปกป้องจากนโยบายกฎระเบียบ ช่วยให้บุคลากรและบริษัทในประเทศ สร้างสเกล และรายได้มหาศาล ข้อต่อมาก็คือความเร็วครับ ความเร็วในด้านไหน มันคือความเร็ววงจรการพัฒนาและนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด โดยเขาทำได้รวดเร็วกว่าคู่แข่งตะวันตกนะครับ ลองนึกถึงปัญหาของยุโรปที่เขามีกฎระเบียบมี regulations เยอะเกินไป จนสตาร์ทอัพเขาต้องหนีไปเข้าตลาดหุ้นที่ประเทศอื่น อย่างเช่นสหรัฐครับ แต่จริงๆแล้วในด้านความเร็วเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับสำหรับการที่เรารีบนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดอย่างรวดเร็ว ข้อต่อมานะครับก็คือซัพพลายเออร์ในประเทศ หลายคนก็คงจะทราบดีนะครับว่าประเทศจีนมีเครือข่ายซัพพลายเออร์ที่แข็งแกร่งอยู่ในประเทศเขาตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ข้อต่อไปก็คือเงินอุดหนุนครับ subsidies นั่นเอง รัฐบาลเขาก็ทุ่มเงินอุดหนุนมหาศาล ใช้มาตรการกีดกันทางการค้าเพื่อปกป้องธุรกิจและ innovation ในประเทศครับ ข้อต่อมาคือขนาดของบริษัทครับ โดยทางการจีนเนี่ยเขาจะชอบสนับสนุนให้บริษัทใหญ่ขึ้น เพื่อแข่งขันในระดับโลก ต่างจากตะวันตกที่มักกังวลเรื่องการผูกขาด แต่ก็มีข้อที่ต้องระวังนะครับ ยกตัวอย่าง case study อย่างตอนที่แจ็คหม่าไปพูดขัดแข้งขัดขากับทางการจีน ในช่วงนั้นวงการ tech ของจีนเนี่ยก็ซบเซากันไปหมดเลยครับ เพิ่งจะกลับมาฟื้นกันในช่วงนี้นี่แหละครับ ข้อต่อมาคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง จีนเขามีสถาบันวิจัยและคลัสเตอร์อุตสาหกรรมที่มุ่งเน้นเฉพาะทางอย่างเข้มข้น ข้อต่อมาก็คือเขามีพื้นที่และโอกาสครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปครับ ประเทศเขาเนี่ยมีกฎระเบียบที่เอื้อ แล้วก็ผ่อนปรน แล้วก็ส่งเสริมให้ทดลองใช้นวัตกรรมใหม่ๆ มากกว่าในตะวันตก แล้วข้อสุดท้ายใน list ของเรานี้นะครับ ก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ เขามีเป้าหมายแห่งชาติที่ชัดเจนในการต้องการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีมากๆครับ โดยจีนเขามองว่าเป็นหนึ่งในสมรภูมิแห่งอนาคตที่จะต้องเอาชนะ แน่นอนว่าเส้นทางของจีนก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ จีนเขายังมีความท้าทาย เช่น ปัญหาด้านประชากรสูงวัย การพึ่งพาหนี้ในการลงทุน และการที่รัฐบาลเข้ามามีบทบาทในตลาดมากเกินไป จนอาจส่งผลเสียในระยะยาว แต่สิ่งที่น่ากังวลสำหรับโลกตะวันตกก็คือ โมเดลเศรษฐกิจและโมเดลนวัตกรรมที่แตกต่างกัน สหรัฐเน้นกลไกตลาด เสรีภาพ และการแข่งขันเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้บริโภค ขณะที่จีนเน้นการสร้างอำนาจทางเทคโนโลยี และเศรษฐกิจของชาติเป็นหลัก การใช้เงินอุดหนุน การปกป้องตลาด และการมองว่าเศรษฐกิจคือการต่อสู้เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ ทำให้บริษัทตะวันตกแข่งขันได้ยากขึ้นเรื่อยๆ รายงานเสนอว่าสหรัฐเขาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแนวคิด จากเดิมที่เชื่อมั่นในระบบตลาดเสรีเพียงอย่างเดียว มาสู่สิ่งที่เรียกว่า National Power Capitalism หรือทุนนิยมเพื่ออำนาจแห่งชาติ ซึ่งหมายถึงการที่รัฐต้องเข้ามามีบทบาทเชิงรุกมากขึ้น ในการสนับสนุนอุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ เหมือนที่จีนทำ แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม เช่น การเพิ่มงบ อาร์ แอนด์ ดี มหาศาล การตั้งสถาบันวิจัยอุตสาหกรรมแห่งชาติ การให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อการลงทุน และการปรับนโยบายภาษีให้เอื้อต่อการลงทุนและการผลิตในประเทศมากขึ้น โดยสรุปแล้วนะครับ จีนได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้นำด้านนวัตกรรมและอุตสาหกรรมขั้นสูงอย่างเต็มตัวแล้ว พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ก๊อปปี้สินค้าคนอื่นอีกต่อไป แต่พยายามก้าวขึ้นมาอีกขั้น พยายามสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองอย่างรวดเร็วในหลาย ๆ ด้าน แม้จะยังมีความท้าทาย แต่ด้วยยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนและการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาล ทำให้การเดินทางของจีนน่าสนใจและมีลุ้นมากครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าสหรัฐและโลกตะวันตกควรรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ